ขมิ้นชันเนี่ย
ครับ
เป็นอะไรที่ผมอยากแนะนำว่าทุกคนเนี่ยประโยชน์มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก
ประโยชน์มันเยอะมากเลยนะเออ เออ ครับ
และมันมีไอตัวสารตัวหนึ่งก็เรียกเคอร์คูมิน
อืม
ไอเคอร์คูมินตัวเนี้ยมันละลายได้ดีเนี่ยในน้ำมัน
ครับ อ๋อ
ถ้านั้นการกินขมิ้นชันเนี่ยถ้าเรามีน้ำมันมะพร้าวนิดนึง
อืม
มีพริกไทยดำนิดนึงพริกไทยดำเนี่ยเป็นตัวเร่งทำให้ตัวเคอร์คูมินเนี่ยมีฤทธิ์เพิ่มขึ้นมาถึง
โอ้โห
ร้อยถึงสองพันเท่ามันเป็นเทคนิคอะถ้าเราเข้าใจเทคนิคนี้ถ้าเสริมไปนิดเดียวมันมันมันเพิ่มพลังขึ้นมา
โอ้ ถ้าเสริมนะ เสริมพลังอีกนิดนึง อืม
และไอ้ตัวขมิ้นชันตัวเนี้ยมันไปตัวป้องกันการหลั่งฮิสตามีนในร่างกาย
อืม ครับ
ที่มันเป็นสาเหตุของการแพ้ของเรานะครับ
ครับอืม
แล้วมันตัวมันเองเนี่ยนอกจากตัวมันเองเนี่ยเป็นยาแก้แพ้ด้วย
ครับอืม
แล้วยังช่วยบรรเทาอาการอักเสบทางเดินหายใจนะครับ
ครับอืม
เท่ากับว่าอาหารทางใต้ที่ใส่ขมิ้นชัน ดีไหม
อืมดีสิฮะ
สุดยอดมากเลย
อืม
ถ้าเราเข้าใจเรื่องขมิ้นชันเนี่ยเราควรจะเอามาใช้อยู่ตลอดเวลาเลย
โรคกระเพาะก็ใช้ได้
ในอาหารเรา เอ่ออย่าง
แก้ปวดก็ใช้ได้
<coughs> อย่างอย่างลูกน้องเรา
ครับ
ที่อยู่หัวหน้าบัญชี
น้องนิ่ม ฮะ
นะครับน้องนิ่ม น้องนิ่มเนี่ยเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคกระเพาะ เอ่อแล้วก็ไปทานตัวยาลดกรดนะครับตัวทานยาเคลือบกระเพาะ ผมบอกมันไม่ใช่รักษามันไม่ใช่รักษาต้นเหตุครับ
ครับ
วิธีการรักษาต้นเหตุเนี่ยหนึ่งเนี่ยคุณต้องเข้าใจวิธีการกินอาหารที่ถูกต้องก่อนนะครับทำยังไงเนี่ย
ครับ
ให้กระเพาะอาหารเนี่ยเวลากินอาหารเนี่ยไม่ทำงานหนักเกินไป
อืม
นะครับช่วงแรกๆของคนเป็นโรคกระเพาะเนี่ยต้องไม่กินอาหารที่เป็นมื้อหนักๆไม่กินเนื้อสัตว์หรือเนื้อหนักไอ้กินอาหารที่ย่อยยากๆเนี่ย
อืม ครับ
ไม่กินอาหารมันเกินไป
อืม
นะครับ ผมแนะนำน้องนิ่มไปนะฮะวิธีการของผมเนี่ยมันมีสองวิธีวิธีแรกเนี่ยผมจะให้กินกล้วย กล้วยดิบกล้วยน้ำว้านะฮะผมแนะนำเป็นกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวเลย
ครับ
กล้วยน้ำว้ามันทำให้ไม่เกิดลมกล้วยทุกชนิดทำให้เกิดลมแต่กล้วยน้ำว้าไม่ทำให้เกิดลม กล้วยน้ำว้าเนี่ยควรจะทานแบบว่าออกเขียวเขียวออกเหลืองอ่ะ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
อ่าประมาณห้าสิบห้าสิบ
ทานก่อนอาหาร
อืม
จะช่วยในการเคลือบกระเพาะได้ดีมากเดี๋ยวนี้ใน Google ในใน Lazada
อืม
ใน Lazada ใน Shopee เนี่ยมันจะมีขาย ผงกล้วย
รอ
ผงกล้วยดิบซื้อผงกล้วยดิบมามาชงน้ำแล้วก็ดื่มเข้าไปเคลือบกระเพาะได้ดีมากแต่ต้องไม่ผ่านความร้อนนะครับ
อ่าฮะ อืม
ถ้าผ่านความร้อนมันจะเป็นกล้วยสุกมันจะได้ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับต้องทานเป็นกล้วยดิบเป็นผงกล้วยดิบวิธีที่สองเนี่ย
อ๋อ ครับ
ใช้ขมิ้นชันย้อนกลับไปข้อแรก ขมิ้นชันเนี่ย บวกน้ำมันมะพร้าวแก้โรคกระเพาะอาหารแผลในกระเพาะอาหารได้ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยครับ
ขมิ้นชันแบบเม็ดก็ได้
แบบเม็ดก็ได้
อ่าหรือแบบผงก็ได้
ครับ แบบผงก็ได้ก็เป็นวิธีการช่วยที่ถูกต้องที่ดีนะครับ
อ่า นะครับเอาลองไปใช้ดู
ลองใช้ดู
นะครับลองไปใช้ดู